กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาว คนอินดี้ ตอนนี้น้ำก็ยืนอยู่บนสกายวอล์กแถวแถวห้าแยกลาดพร้าวนะคะท่านผู้ชมถ้าเราเดินตรงไปทางนู้นก็ ทะลุกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับเซ็นทรัล ลาดพร้าวได้นะคะท่านผู้ชม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากว่า สุขภาพ ก็จะเอ่ยมาจะอะไรก่อนสุขภาพมีปัญหานะคะร่างกายมีปัญหาค่ะ บ่สำบายนั่นเองจ้ะพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอค่ะท่านผู้ชมเกือบ หนึ่งเดือนเนาะค่ะไปไอ ตั้งแต่น้ำไปอุดรเนาะเป็นหวัดนะพี่น้องจนกลับมาเนาะ ครบรอบหนึ่งเดือนเลยอ่ะพี่น้องน้ำก็เลยบ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะเพราะว่าน้ำบ่สบายเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีคนลืมกันหรือยังเนาะจ้าไผลืมแล้วเนาะใครยังบ่ลืมก็คอมเมนต์บอกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือน้ำก็ อ่าหายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีขึ้นหั้นนะก็บ่ได้ไอหลายคือแต่ก่อนแต่ก็ยังมีไอนิดนึงอ่ะพี่น้องก็ คาดว่าอีก สองสาม มื้อนี่ก็น่าสิดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะท่านผู้ชม พี่น้องคลิปวิดีโอนี้เนาะน้ำสิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งหรือว่ามา ดูนะคะ สะพานลอยเนาะพี่น้องเนาะ สะพานแห่งนี้นะคะเป็นสะพานที่ มีโครงสร้างบ่คือสะพานหม่องอื่นเด้พี่น้อง หม่องอื่นจะเป็นสะพานแบบตรงๆอิหยังสินะแต่ว่าสะพานที่น้ำอยากพาพี่น้องไปเบิ่งก็คือหน้าตาคือแบบบ่คือที่อื่นหั้นแหละเนาะท่านผู้ชม ความจริงหั้นสะพานแห่งนี้ก็เจ้าก็สร้างใหม่หั้นนะพี่น้อง สร้างใหม่ช่วงที่น้ำไปสวนเนาะ ไปสวนรถไฟอิหยังสินะน้ำก็สังเกตเด้ น้ำก็สังเกตน้ำก็เบิ่งหั้นแหละว่าเออเขาเจ้าสร้างใหม่สะพานตัวนี้คืองามแท้ อิหยังประมาณนี้หั้นนะ น้ำก็เลยคิดว่าถ้าเขาเจ้าเปิดให้ใช้บริการน้ำก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ล่าสุดหลังจากที่น้ำบ่ได้ไปประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง น้ำได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าเปิดแล้วนะเขาเจ้าเปิดให้ใช้บริการแล้วว่าซั่นทุกคน น้ำก็เลยอยากพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งความสวยงามไปเบิ่งความแบบ อ่า ไม่เหมือนสะพานลอยที่อื่นหั้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ หน้าสวนสมเด็จย่านะคะพี่น้องก็อยู่แถวๆนี่แหละจ้ะหาแยกลาดพร้าวเนาะท่านผู้ชม น้ำบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อน้ำคิดว่า เอฟ ซี ต้องลืมน้ำแน่นอนเลย เสียใจอ่ะ หลายคนก็ลืมเราแล้วมั้ง เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าเราสุขภาพมีปัญหาค่ะ ต่อไปก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนค่ะบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี คิดฮอดเฮาหรือบ่ ร่มรื่นมากค่ะทุกคนมีต้นไม้นะคะ เขาเจ้าเอิ้นว่า ต้นไม้กลางกรุง แม่นบ่อู้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้นะลมวอยวอยเนาะจ้ะหนาวนิดนึงนะคะ แต่ว่า อยู่ลาวนี่แฮ่งหนาวเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพก็เริ่มหนาวแล้วมื้อนี้แหละรู้สึกว่าหนาวกว่าหมู่ เนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้สีเขียวกลางกรุง อันนี้ก็เป็น บริเวณนะคะ สถานีรถไฟฟ้าพหลโยธินแถวๆห้าแยกลาดพร้าวรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ แถวนี้อันก็เจ้าก็ สร้างแล้วใหม่ๆเด้พี่น้องนี่เนาะเป็นแบบคล้ายๆ อ่าแบบนี้แหละ เป็น สวยหั้นนะ เป็นแบบสวยๆงามๆเนาะนี่ นี่โครงสร้างก็สิประมาณนี้เนาะจ้า ตอนที่ว่าน้ำมาอยู่แถวๆอยู่แถวนี้ช่วงแรกเนาะ เขาเจ้ากำลังเริ่มสร้างนะพี่น้อง วันนี้ก็เจ้าก็สร้างแล้วแล้วเนาะนี่ ก็สิเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือเราก็ไม่เคยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เราจะนำเสนอนะ ว่าตอนนี้สวนสมเด็จย่าเป็นแบบนี้นะคะ สิบปีที่แล้วเป็นยังไงเราไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นทางเดินเนาะ เชื่อมต่อกับ สะพานที่เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหั้นแหละค่ะ โอ้โห เพิ่งรู้นะคะว่าเราอะ สามารถเอาเสื่อมานอนได้ตรงนี้ด้วยนะคะ วันหลังเราจะจะมาด้วยนะคะ หลังจากที่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอเว้าหน่อยเนาะจ้ะขอจมหน่อย หลังจากที่แบบว่า น้ำน่ะบ่สบายเนาะทุกคนเนาะ คือแบบสิว่าจั่งใดแหละโอ้น้ำไออีหลีเดะท่านผู้ชม ไอช่วงแรกๆนี่ไอจนเจ็บท้องเนาะบ่ได้หลับบ่ได้นอน จนจ่อยน่ะน้ำหนักลงประมาณสามโลท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆสวนนะคะ ทุกคนสวนสมเด็จย่านะคะ ด้านบนก็เป็นสะพานข้ามแยกห้าแยกลาดพร้าวเนาะเป็นถนนหั้นนะ ประมาณนั้นนะคะ จริงๆสะพานที่น้ำอยากสิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ น้ำอันก็เห็นเขาเจ้าตั้งแต่เริ่มสร้างใหม่ๆเนาะ คิดในใจว่าถ้าเขาเจ้าเปิดมื้อใดเราสิมารีวิวคนแรกแต่สุดท้าย เราไม่ใช่คนแรกที่จะมารีวิวนะคะเพราะว่ามียูทูบเบอร์สองช่องแล้วมานะคะ น้ำคิดว่าอัน หลายคนก็น่าสิได้เบิ่งไปแล้วเนาะทุกคนนี่ จะเป็นทางเชื่อมต่อกันไปหาบริษัทปตทมหาชนแล้วก็ สวน สวนนะ รีเวนจทัศน์นะคะหรือว่าสวนรถไฟนั่นเองเนาะพี่น้อง โอเคไปเบิ่งนำกันว่าสะพานที่เราอยากพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าตาจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ร่มรื่นมากทุกคนที่นี่คือ ยิ่งวันนี้นะอากาศคือดีมากนะคะแบบบ่ค่อยร้อนนะพี่น้อง อ๋อก็คือเขาเจ้าบอกว่า เปิดทดลองการใช้งานค่ะพี่น้อง โอ้เขาเจ้ายังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการแม่นบ่ หรือว่าแนวใดเพราะว่าเราก็บ่รู้ข่าวเนาะพี่น้อง ได้เห็นยูทูบเบอร์สองคนมาถ่ายก็เลยว่าโอ้ เขาเจ้าน่าสิเปิดให้ใช้งานแล้วก็เลยอยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปทุกคน โอ้โหนี่นะคะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นราวเหล็กเนาะจ้ะทุกคนแล้วก็มีแบบคล้ายๆว่า เป็นไอ้หลังคากันแสงหรือว่าหลังคากรองแสงนั่นเองนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า สะพานลอยคือ โอ้ อันนี้หันนะจะเป็นสะพานลอยตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแนวใดนำก็บ่แน่ใจก็จะสร้างใหม่บ่หรือว่าเขาเจ้าปรับตัวเก่า แบบปรับปรุงอันเก่าหั้นน่ะประมาณนั้นนะท่านผู้ชม บ่บ่แน่ใจปานใด นี่ทุกคนอันนี้ อันนี้คือแบบน้ำก็บ่ค่อยเข้าใจได้กับไอ้เนี่ย อิหยังเกาะนี่นะที่เขาเจ้า เป็นเหลืองๆจุดๆจังซี้นะ คือน้ำก็งงว่าความหมายแบบใดหั้นนะพี่น้องใครรู้คอมเมนต์บอกกันนำเด้อ ว้าวมุมนี้สวยมากทุกคนเป็นรถไฟนำ โอ้โห เวอร์วังอลังการ สวยหรูมาก พี่น้องอย่าไล่หูไล่ตาเด้อ ทางนี้ก็เป็นถนนเนาะ ข้างใต้ก็เป็นถนน ฝั่งนี้ก็เป็นถนน ฝั่งนู้นก็เป็นถนนนะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นถนนนะคะรถวิ่งแบบโอ้โห เยอะมากเลยนะคะ อ๋อพี่โต นี่ทุกคน สะพานนะคะที่เราอยากจะพามาดู อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทุกคน กลางคืนน่ะนะจะสวยเนาะพี่น้องเบิ่งมันจะมีไฟด้วยนะคะ มองมาด้านนี้ด้วยทุกคน สวยบอโอ มองไปก็จะเห็นเซ็นทรัลห้าแยกลาดพร้าวนะคะหรือว่าเซ็นทรัล ลาดพร้าวนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ว้า ขึ้นมามุมนี่แหละรู้สึกว่า โอ้บ๊ายบาย รถเยอะอีหลีพี่น้องเอ้ย ว้าว นี่นะคะผู้ใดหูก็ช่วยคอมเมนต์บอกน้ำหน่อยเด้อ ไอ้เส้นสีเหลืองๆนี่ก็จะเฮ็ดไม้กว่ามาจังไดเนาะพี่น้อง โอ้ตรงนี้ก็คือ โปรดระวังศีรษะนะคะ ความสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ เจ็ดเซนติเมตรเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่ทุกคนมันจะมีไฟนำเนาะ นี่นะคะทุกคน อืม ป้า มองใน โอ้พี่น้อง นี่ทุกคน ป้ามองมาทางนี้ ด้านบนก็เป็นถนนข้างล่างก็เป็นถนนนะคะ รถรถลายอีหลีพี่น้องเลย ท่านผู้ชม สะพานที่น้ำอยากจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งก็คือสะพาน ด้านหน้าของเราเห็นไหมคะนั่นแหละ น้ำสังเกตแล้วก็น้ำเฝ้ารอเข้ามานานมากๆเลยนะคะ คือน้ำมาสวนนี่น้ำก็จะสังเกตสะพานตัวนี้แหละพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าสะพานก็เจ้าจะเฮ็ดรูปร่างแบบบ่คือหม่องอื่นเนี่ย คืองามหั่นนะ งามหรือว่าสวยนั่นเองนะคะ น้ำบ่ฮู้ได้นี่ว่าสามารถเดินเชื่อมต่อมาถึงนี่ได้ เพราะว่าส่วนหลายน้ำจะนั่งรถมานะพี่น้องมาสวนเบญจกิติเนาะหรือว่าสวน รถไฟนั่นเองนะคะ ที่ทุกคนเห็นรูปร่างไหมหน้าตาเขาจะไม่เหมือน สะพานที่อื่นนะเขาจะมีแบบเป็นกลมๆนะแบบ นั่นแหละฮะบางอยู่ไซกะยากได้แบบนี้ นี่นะคะ เขาเจ้าสั่งคาดว่าน่าจะใช้งานได้แล้วหรือยังเขาเจ้าให้ลงไปบอ โอ้นี่แหละทุกคนนี่แหละที่เราอยากจะพามาดู เดี๋ยวขอย้อนมาทางนี้ก่อน คือเราสามารถลงไปทางนี้ก็ได้นะคะพี่น้อง ยังเอี่ยมๆอยู่เลยไหมพี่น้องดูสิคะ ว้าว มีหลังคากรองแสงอย่างดีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ว้าว นี่สามารถลงทางนี้ก็ได้นะคะ โอ้เพิ่นสามารถเชื่อมต่อเดินเชื่อมต่อทะลุกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมาก็สามารถอ่าย่างจากสวนสำเร็จยาแล้วก็ข้ามมาเนาะทะลุมาฝั่งนี้เลยไหมพี่น้อง ทะลุมาถึงไอ้สวนรถไฟได้เนาะพี่น้องเนาะ สะพานที่น้ำอยากจะพาพี่น้องมาเบิ่งก็คือหน้าตาบ่คือหม่องอื่นก็คือสะพาน แห่งนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ก็จะจะมีแบบรูปร่างแบบคือสวยค่ะนะเป็นกลมๆเป็นบด้านข้างนะคะฝั่งนี้ก็กลมๆค่ะ โห ยังใหม่อยู่เลย เพิ่นบอกว่าห้ามสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ป้าพี่น้องงามอีหลี ท่านผู้ชมดูสิคะ สะพานลอยทำไมสวยจังกลางคืนน่าจะสวยนะคะทุกคน เพิ่นอาจจะมีไฟแบบโอ้โหดูสิดอกไฟเต็มเลยเนาะ นี่ทุกคน ป้าติโถ บ่อยากเชื่อเนาะว่าเราบ่ได้มาเป็นคนแรกแต่อย่างน้อยเราก็เป็นคนที่ได้มาคนที่สามเนาะ คนแรกอาจจะบ่แม่นเราเนาะพี่น้องเนาะที่พาพี่น้องมาเบิ่งแต่ก็เป็นคนที่สามแต่ก็ภูมิใจเนาะค่ะ เราตั้งใจมากเลยนะคะกับสะพานแห่งนี้ เพราะเราเคยคิดไว้ว่าถ้าสะพานที่นี่เปิดเราก็อยากจะพามา อ่าเราอยากจะพา เอฟ ซี เรามาเดินนะคะทุกคน มาเดินดูความแบบสวยงามของสะพานแห่งนี้นะคะเพราะว่าเป็นสะพานที่ ไม่เหมือนที่อื่นนะคะสะพานลอยตัวนี้คือหรูหราขนาดเลยเนาะพี่น้อง นี่ทุกคน ก็สามารถเดินเชื่อมไปถึงบริษัทปตท.ได้นะคะปตท.มหาชนได้เนาะ อืม เวอร์วังมากค่ะพี่น้อง แต่กะยังบ่ทันละเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนี่ยังมีแบบเหล็กอีหยังค้างเนี่ยอยู่เนาะ น่าจะบ่ทันละแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่หรือว่าแนวใด ป้าทุกคน ต่างชาติก็จะก็มาถ่ายรูปด้วยนี่ อือ คือพี่น้องคือเฮามาย่างสินะ มันบ่ฮ้อนแดดนะเอาสิซะแบบว่าเขาเจ้ามีหลังคาเนาะท่านผู้ชมเขาเจ้ามีหลังคาแบบว่า กรองแสงหั้นน่ะ อิหยังประมาณนั้นเนาะพี่น้อง คือเราเดินแบบนี้ไม่ร้อนเลยทุกคน อืมเย็น รู้สึกเย็นๆเนาะ โอ้หูแล้วที่เย็นก็คือเพราะว่าอากาศมื้อนี้บ่ร้อนนั่นเอง <laughs> สะอาดมากค่ะพี่น้อง สามารถเดินไปถึงสวนรถไฟได้จ้า ว้าว ความยาวนี่โอ้ ไกลอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ประมาณหม้องพันเมตรบ่ ฮอดบ่วะน้ำก็บ่แน่ใจ ถามว่าไกลบ่ก็ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ไกลไกลเติบแหละหลายร้อยเมตรอยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะตอน นี่ทุกคนพอเรามาถึงที่นี่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเดินเลี้ยวซ้ายนะคะ พอเราลงอ่าลงไปด้านซ้ายก็จะไปทะลุกับ บริษัทปตท.ก็ได้นะคะแล้วก็เราจะไปสวนก็เดินตรงไปได้นะคะพี่น้อง ประมาณนั้นนะคะจ้า หลังจากที่บ่ได้เว้าหลายมาเฮิงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เลยพูดเยอะหน่อยนะคะ อย่าว่ากันเด้อ นี่ นู่นค่ะบริษัทปตท.มาทางนี้ก็เป็น มอเตอร์เวย์ โอ้ก็บ่ได้ไกลเนาะพี่น้องเนาะตรงข้ามกันเลยกับเซ็นทรัลนี่เนาะ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ คนก็กำลังมาย่างเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ถ้ามาที่นี่ก็คือไม่ต้องหลงนะคะทุกคนถ้าเราอ่านภาษาไทยได้นะอ่านออก แล้วก็สามารถ อ่าอ่านแล้วก็เดินไปตามลูกศรที่เพิ่น เขียนไว้เลยเนาะจ้ะพี่น้องอืม โอเคพี่น้อง วันนี้ก็พอใจมากๆเลยนะคะที่ได้พา เอฟ ซี มาดูสะพานแห่งใหม่ที่เมืองไทยนะคะตอนนี้ก็เปิดใช้ บริการแล้วอยู่ในช่วงทดลองใช้บริการนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็รู้สึกว่าเจ้าของเว้าหลายอีหลีพี่น้องอย่ารำคาญข้อยเด้อ ข้อยบ่ได้เว้าเฮิงเลยข้อยก็เลยอยากเว้าเนาะ พี่น้องคือบางคนก็จะก็เดินมาแบบคล้ายๆมาถ่ายรูปอิหยังซี้นะย่างมาชมความสวยความงามของสะพานแล้วก็ เดินกลับประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชม คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ น้ำไม่ได้ลงคลิปแต่น้ำก็คิดถึงอยู่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้ำก็จะขอจบคลิปแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าลาแล้ว สวัสดี สบายดี บ๊ายบาย